อยู่กับลูกค้า Honda Civic Rs นะคะ เข้ามาอัพจอเป็นระบบ Android ด้วยกล่อง Novell CarPlay กันอีกแล้วจ้า แค่เสียบอุปกรณ์นะคะ เข้าช่อง ยู เอส บี ก็สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องรื้อจอไม่ต้องปลดล็อกจอเพิ่มใดๆนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธคุยโทรศัพท์ได้ อินเทอร์เน็ตใช้จาก Hotspot Wi-Fi ก็ได้หรือใส่ซิมการ์ดก็ได้นะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆมาให้หลากหลายเลย แล้วก็สามารถล็อกอิน Play Store ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่นชอบเพิ่มเติมได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคแรมสี่รอมหกสิบสี่
เรียบร้อยก็จะเข้าสู่กระบวนการของยึดรถ
นะคะ ซี พี ยูแปด
นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่หนึ่งล้านคันที่อยู่บอก
core ก็จะให้การอัปโหลดที่รวดเร็วทันใจ
ไฟคู่เป็นแบบไฟ
พวก control พวงมาลัยต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เร่งเสียง เปลี่ยนเพลง เปลี่ยนโหมดต่างๆ กล้องถอยเดิม ใช้งานได้ปกติครบถ้วน
หรือใครที่เป็นพ่อ
ไม่กระทบระบบเดิมๆของรถนะจ๊ะ
ใหม่ อร่อยสไตล์ Asian Signature กับซุปหม่าล่าเผ็ดชาเข้มข้นกว่าเดิมพร้อมวัตถุดิบพรีเมียม
He don't know he is safe when she says.
เปลี่ยนเพลงก็ตอบสนองรวดเร็วนะคะ กดปุ๊บมาปั๊บ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ YouTube ลองดู Google Map กันบ้างนะจ๊ะ Google Map นะคะ เมื่อเราล็อกอินเมลของลูกค้าเนี่ย ก็จะเป็นประวัติเดียวกันกับในโทรศัพท์เลยนะคะ ก็สามารถใช้นำทางได้เลย เพราะว่าเราเลือกใช้ ซี พี ยู แรงอ่ะ การนำทางมันก็จะตอบสนองดีใช้งานได้จริงนะจ๊ะ แบ่งสองหน้าจอก็ได้ การใช้งานคล้ายๆกับการเปลี่ยนจอ Android เลย แต่เราไม่ต้องเปลี่ยนนะ สามารถเปลี่ยนสถานที่ในขณะแบ่งสองหน้าจอได้ เปลี่ยนเพลงในขณะแบ่งสองหน้าจอได้นะคะ ก็ยังตอบสนองรวดเร็วทันใจเหมือนเดิม ปุ๊บมาปั๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นไอเทมติดรถรุ่นใหม่ๆนะคะ เพราะจอรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีแอป Apple CarPlay มาให้ก็จริงนะคะ แต่ว่าจะไม่มีตัวแอปต่างๆให้เราดูนะคะ ส่วนพวกช่อง เอ วี ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยก็จะไม่มีมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมเหมือนจอรุ่นเก่าๆได้แล้วนะคะ นะคะ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะคะ สามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ ที่จอมีระบบ CarPlay มานะคะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ